การอธิษฐานที่ถูกต้องจึงไม่ใช่การอธิษฐานขอสิ่งต่างๆ แต่เป็นการอธิษฐานเพื่อขอบคุณ การคิดใดๆของเธอ คือการสร้างสรรค์สิ่งนั้นขึ้น ถ้อยคำของเธอมีอำนาจให้ผล เมื่อความคิดกับถ้อยคำรวมกัน ก็จะสร้างความจริงของเธอขึ้นมา ด้วยประสิทธิภาพอันเหลือเชื่อ ดังนั้น เธอจะได้รับประสบการณ์ว่า พระเจ้าไม่ได้แสดงตัวอยู่ในขณะนี้ เพราะพระเจ้าแสดงตัวอยู่ เธอจะไม่ร้องขออย่างนั้น
ไม่มีสิ่งใดตายที่แท้จริง จักรวาลไม่เคยสูญเสียสิ่งใดไป สิ่งหนึ่ง ทุกสิ่งเป็นแค่การเปลี่ยนสภาพ จิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึก จะเป็นพลังงานที่ดำรงอยู่เป็นนิรันดร์ หากคุณรู้สึกว่าสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง นั่นเป็นเพราะว่าคุณมองตัวเองเป็นสิ่งต่ำต้อย ความจริงแล้วคุณยิ่งใหญ่ และมีศักยภาพภายในมากกว่าที่คุณเคยรู้เสียอีก คุณมีความสามารถที่จะเรียนรู้ว่า ท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนต้องเปลี่ยนสภาพกลับไปเป็นพลังงานที่ไร้รูปร่าง ผลก็คือ ทุกคนสามารถกลับมาเกิดใหม่ตามเจตจำนงที่ต้องการ คำถามที่จำเป็นคือ คุณต้องการจะเป็นอะไรกันแน่
การอธิษฐานที่ถูกต้องจึงไม่ใช่การอธิษฐานขอสิ่งต่างๆ แต่เป็นการอธิษฐานเพื่อขอบคุณ การคิดใดๆของเธอ คือการสร้างสรรค์สิ่งนั้นขึ้น ถ้อยคำของเธอมีอำนาจให้ผล เมื่อความคิดกับถ้อยคำรวมกัน ก็จะสร้างความจริงของเธอขึ้นมา ด้วยประสิทธิภาพอันเหลือเชื่อ ดังนั้น เธอจะได้รับประสบการณ์ว่า พระเจ้าไม่ได้แสดงตัวอยู่ในขณะนี้ เพราะพระเจ้าแสดงตัวอยู่ เธอจะไม่ร้องขออย่างนั้น
ไม่มีสิ่งใดตายที่แท้จริง จักรวาลไม่เคยสูญเสียสิ่งใดไป สิ่งหนึ่ง ทุกสิ่งเป็นแค่การเปลี่ยนสภาพ จิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึก จะเป็นพลังงานที่ดำรงอยู่เป็นนิรันดร์ หากคุณรู้สึกว่าสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง นั่นเป็นเพราะว่าคุณมองตัวเองเป็นสิ่งต่ำต้อย ความจริงแล้วคุณยิ่งใหญ่ และมีศักยภาพ ภายในมากกว่าที่คุณเคยรู้เสียอีก คุณมีความสามารถที่จะเรียนรู้ว่า ท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนต้องเปลี่ยนสภาพกลับไปเป็นพลังงานที่ไร้รูปร่าง ผลก็คือ ทุกคนสามารถกลับมาเกิดใหม่ตามเจตจำนงที่ต้องการ คำถามที่จำเป็นคือ คุณต้องการจะเป็นอะไรกันแน่
การอธิษฐานที่ถูกต้องจึงไม่ใช่การอธิษฐานขอสิ่งต่างๆ แต่เป็นการอธิษฐานเพื่อขอบคุณ การคิดใดๆของเธอ คือการสร้างสรรค์สิ่งนั้นขึ้น ถ้อยคำของเธอมีอำนาจให้ผล เมื่อความคิดกับถ้อยคำรวมกัน ก็จะสร้างความจริงของเธอขึ้นมา ด้วยประสิทธิภาพอันเหลือเชื่อ ดังนั้น เธอจะได้รับประสบการณ์ว่า พระเจ้าไม่ได้แสดงตัวอยู่ในขณะนี้ เพราะพระเจ้าแสดงตัวอยู่ เธอจะไม่ร้องขออย่างนั้น
ไม่มีสิ่งใดตายที่แท้จริง จักรวาลไม่เคยสูญเสียสิ่งใดไป สิ่งหนึ่ง ทุกสิ่งเป็นแค่การเปลี่ยนสภาพ จิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึก จะเป็นพลังงานที่ดำรงอยู่เป็นนิรันดร์ หากคุณรู้สึกว่าสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง นั่นเป็นเพราะว่าคุณมองตัวเองเป็นสิ่งต่ำต้อย ความจริงแล้วคุณยิ่งใหญ่ และมีศักยภาพ ภายในมากกว่าที่คุณเคยรู้เสียอีก คุณมีความสามารถที่จะเรียนรู้ว่า ท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนต้องเปลี่ยนสภาพกลับไปเป็นพลังงานที่ไร้รูปร่าง ผลก็คือ ทุกคนสามารถกลับมาเกิดใหม่ตามเจตจำนงที่ต้องการ คำถามที่จำเป็นคือ คุณต้องการจะเป็นอะไรกันแน่
การอธิษฐานที่ถูกต้องจึงไม่ใช่การอธิษฐานขอสิ่งต่างๆ แต่เป็นการอธิษฐานเพื่อขอบคุณ การคิดใดๆของเธอ คือการสร้างสรรค์สิ่งนั้นขึ้น ถ้อยคำของเธอมีอำนาจให้ผล เมื่อความคิดกับถ้อยคำรวมกัน ก็จะสร้างความจริงของเธอขึ้นมา ด้วยประสิทธิภาพอันเหลือเชื่อ ดังนั้น เธอจะได้รับประสบการณ์ว่า พระเจ้าไม่ได้แสดงตัวอยู่ในขณะนี้ เพราะพระเจ้าแสดงตัวอยู่ เธอจะไม่ร้องขออย่างนั้น
ไม่มีสิ่งใดตายที่แท้จริง จักรวาลไม่เคยสูญเสียสิ่งใดไป สิ่งหนึ่ง ทุกสิ่งเป็นแค่การเปลี่ยนสภาพ จิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึก จะเป็นพลังงานที่ดำรงอยู่เป็นนิรันดร์ หากคุณรู้สึกว่าสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง นั่นเป็นเพราะว่าคุณมองตัวเองเป็นสิ่งต่ำต้อย ความจริงแล้วคุณยิ่งใหญ่ และมีศักยภาพภายในมากกว่าที่คุณเคยรู้เสียอีก คุณมีความสามารถที่จะเรียนรู้ว่า ท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนต้องเปลี่ยนสภาพกลับไปเป็นพลังงานที่ไร้รูปร่าง ผลก็คือ ทุกคนสามารถกลับมาเกิดใหม่ตามเจตจำนงที่ต้องการ คำถามที่จำเป็นคือ คุณต้องการจะเป็นอะไรกันแน่
การอธิษฐานที่ถูกต้องจึงไม่ใช่การอธิษฐานขอสิ่งต่างๆ แต่เป็นการอธิษฐานเพื่อขอบคุณ การคิดใดๆของเธอ คือการสร้างสรรค์สิ่งนั้นขึ้น ถ้อยคำของเธอมีอำนาจให้ผล เมื่อความคิดกับถ้อยคำรวมกัน ก็จะสร้างความจริงของเธอขึ้นมา ด้วยประสิทธิภาพอันเหลือเชื่อ ดังนั้น เธอจะได้รับประสบการณ์ว่า พระเจ้าไม่ได้แสดงตัวอยู่ในขณะนี้ เพราะพระเจ้าแสดงตัวอยู่ เธอจะไม่ร้องขออย่างนั้น
ไม่มีสิ่งใดตายที่แท้จริง จักรวาลไม่เคยสูญเสียสิ่งใดไป สิ่งหนึ่ง ทุกสิ่งเป็นแค่การเปลี่ยนสภาพ จิตวิญญาณหรือจิตใต้สำนึก จะเป็นพลังงานที่ดำรงอยู่เป็นนิรันดร์ หากคุณรู้สึกว่าสูญเสียบางสิ่งบางอย่าง นั่นเป็นเพราะว่าคุณมองตัวเองเป็นสิ่งต่ำต้อย ความจริงแล้วคุณยิ่งใหญ่ และมีศักยภาพภายในมากกว่าที่คุณเคยรู้เสียอีก คุณมีความสามารถที่จะเรียนรู้ว่า ท้ายที่สุดแล้ว เราทุกคนต้องเปลี่ยนสภาพกลับไปเป็นพลังงานที่ไร้รูปร่าง ผลก็คือ ทุกคนสามารถกลับมาเกิดใหม่ตามเจตจำนงที่ต้องการ คำถามที่จำเป็นคือ คุณต้องการจะเป็นอะไรกันแน่